สำนักวาติกันได้นำเสนอโครงการวัฒนธรรมสำหรับปีศักดิ์สิทธิ์ 2025 และประกาศว่ามีผลงานของสองศิลปินผู้ยิ่งใหญ่จะมาเยือนนครอันเป็นนิรันดร์ โดยผู้แสวงบุญจะสามารถเข้าชมผลงานของมาร์ค ชากัลและซาวาดอร์ ดาลีได้โดยไม่มีค่าใช้จ่าย ผลงานที่จะจัดแสดงมีเกณฑ์คัดเลือกดังนี้ อเลสซิโอ เกเรติ ภัณฑารักษ์ของนิทรรศการได้กล่าวว่า เราวางแผนเป็นพิเศษสำหรับเหตุการณ์แห่งพระพร ที่เป็นการนำเสนอการเผชิญหน้ากับผลงานหนึ่ง สอง หรืออย่างน้อยที่สุด 3 ชิ้น เช่นเดียวกับในกรณีของศิลปินเอลเกรโก ในกรณีของดาลี เรามีผลงานสองชิ้น และสำหรับชากัลจะมีเพียงงานเดียวเท่านั้น ส่วนสถานที่จัดนิทรรศการทั้งสองที่เราพิจารณาไว้คือ วัดซานมาเชโล อันกอนโซ พระอัครสังฆราชฟิชิเชรากล่าวว่า โครงการอย่างเป็นทางการสำหรับกิจกรรมทางวัฒนธรรมของปีศักดิ์สิทธิ์จะมีการเผยแพร่ในเดือนพฤษภาคม โดยอธิบายว่าแนวคิดบางประการสำหรับโครงการนี้มาจากข้อเสนอที่ผู้คนส่งมาจากทั่วโลก ซึ่งเป้าหมายของโครงการริเริ่มนี้ คือเพื่อให้ผู้แสวงบุญได้สัมผัสวัฒนธรรมทั่วโลกในระดับเบื้องต้น พระอัครสังฆราชรีโน ฟิชิเชลาจากสำนักงานสมณมนตรีว่าด้วยการประกาศพระวรสารกล่าวว่า แนวทางที่ได้รับมอบจากสมเด็จพระสันตะปาปาคือ สำนักงานที่มีหน้าที่ประกาศพระวรสารใหม่ จะต้องรู้ถึงวิธีที่ทำให้ช่วงเวลาแห่งพระพรนี้ เป็นเวทีสำคัญในการอภิบาลสำหรับพระศาสนจักรท้องถิ่น สำหรับเรา นี่หมายถึงความจำเป็นในการขยายประสบการณ์ไปสู่มิติทางวัฒนธรรมเช่นกัน และด้วยแก่นแท้ของตัววัฒนธรรมเอง จะเผยแพร่ไปถึงทุกคน และกลายเป็นเครื่องมือที่แท้จริง ในการแบ่งปันคุณค่าที่มาก่อนศรัทธา แต่งานศิลปะไม่ได้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของโครงการวัฒนธรรมเท่านั้น ก่อนถึงปีศักดิ์สิทธิ์จะมีการจัดคอนเสิร์ตดนตรีคลาสสิก 3 รายการ ตั้งแต่เดือนเมษายนถึงเดือนธันวาคม โดยร่วมกับคณะนักร้องประสานเสียงจากวัดน้อยซิสทีน